ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากพวกหนูก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนทุกท่านนะคะ ก็ขอยกการแสดงที่นำความสามารถของพวกหนูมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ
อยู่ม.1 นะคะน้องสีตาง
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ท่านการุณเด็กวัดสระแก้ว อาหารขวานพระแคล้วอาหารขวานพระแคล้วเขากินอิ่มแล้วอิ่มท้องอิ่มใจ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ท่านเกื้อหนุนข้าวของเครื่องใช้ ให้เสื้อผ้าเรามาสวมใส่ ให้เสื้อผ้าเรามาสวมใส่ผ้าห่มคลุมกายไม่ได้ขาดแคลนขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ท่านเมตตาเด็กเขาชายแก่
ก่อนอื่นพวกหนูก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ได้สละเวลาอันมีค่า เพื่อมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับพวกหนูในวันนี้ พวกหนูทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ต่างรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจอย่างมากค่ะ
ค่ะสำหรับเด็กนักเรียนในสถานสงเคราะห์เรานะคะ มีประมาณ 900 คนค่ะ บางครั้งนะคะใน วัดนะคะไม่มีอะไรให้ทานเลยค่ะ นอกจากข้าวสวยแล้วก็ไข่ต้มนะคะ พวกหนูก็จะทานอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เป็นวันที่ดีมากค่ะสำหรับพวกหนูนะคะ เพราะว่ามีแขกผู้มีเกียรตินะคะมาเลี้ยงนะคะค่ะพวกหนูไม่มีอะไรจะตอบแทนเลยนะคะ นอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้พวกหนูก็ขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีจะตั้งใจเรียน แล้วก็จะบำเพ็ญตนให้เกิดประโยชน์ต่อโรงเรียนและสังคมให้มากที่สุดค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มา ให้อาหารกลางวันพวกเราในวันนี้ พวกเราไม่มีอะไรจะตอบแทนทุกๆท่าน พวกเรามีแค่คำสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนเพื่อเป็นเด็กที่ดีในอนาคตครับ
ขอขอบคุณแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านที่นำอาหารมาเลี้ยงเด็กกำพร้าและยากจน ศิษย์วัดสระแก้ว มื้อนี้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ